สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับเดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อทองลาครับ เอฟ ซี นานๆที่จังฝันครับคันถ้าฝันยามใดนี่สำคัญครับ เอฟ ซี มักจะมีโชคใหญ่ถูกรางวัลใหญ่โลดครับ เอฟ ซี สามตัวบ้างสองตัวบ้างเนาะครับ เอฟ ซี มามื้อนี้ครับประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับฝันดีฝันจ้าจ๊ะครับ เอฟ ซี เห็นเลขครับสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะต้องมาถามพ่อทองลาครับกดไลค์กดแชร์ครับไปรับชมครับครับผม เอฟ ซี นั่งอยู่พี่ครับสวัสดีครับพ่อทองลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะพ่อทองลาค่ะ
อาสวัสดีครับ
ครับผม เอฟ ซี อันคุณพ่อทองลาฝันแนวไหนครับบอกสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับแนวทาง
ฝันว่าเขามาเชิญไปกินงานเลี้ยง
มากินงานเลี้ยง
แม่น ไปกินงานเลี้ยงจักมันอยู่ไสก็บ่รู้จัก
ครับ อืมไผล่ะครับมาเชิญไปกินงานเลี้ยงนี่ครับ
ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าได้ไปกินงานนำเขานั่นนะ
โอ้ไปกินงานอยู่นำเขา
คน คนก็หลายหลายมีแต่ผู้ชายบ่บ่มีผู้หญิงจักคนเลย
อืมมีแต่ผู้ชาย
แม่น ตีวงกันแบบกวนเต็ม เต็มโต๊ะว่าซั้นแหม
เต็มโต๊ะเลย
แม่น อาหารมันก็เต็มโต๊ะมีแต่แนวดี
ครับ
มีแต่แนวแซ่บว่าซั้นแหม
โต๊ะจีนเลยบ่ครับ
โต๊ะจีนเด้
โอ้
นั่งเต็มวงกันเหมือนกวนอยู่ อาหารนี่เต็ม พาข้าวเต็มถาดอยู่ คน คนน่ะว่าหลายคักเลยล่ะคน
ครับ
แต่ แต่ว่าจักแม่นกินอยู่ไสก็บ่รู้จักคือกัน
อืม
จักแม่นเขาเชิญไปบ้านใดก็บ่รู้ บ่รู้หม้องอยู่ว่าซั้นแหม
ครับครับ
บัดแนว ข้าวเพิ่นมีแต่ แต่ข้าวจ้าวเดะบ่มีข้าวเหนียวเดะ
โอ้มีแต่ข้าวเจ้า
แม่น
ครับ
ผู้ใดก็ได้กินแต่ข้าวจ้าวบ่ได้กินข้าวเหนียวจักคน
ครับ
นั่นน่ะ
อาหารเพิ่นมีหลายอย่างบ่
อาหารก็เต็มโต๊ะเลย
เต็มโต๊ะเลย
แม่น บ่ว่าจักเป็นหยังเป็นหยังแหน่
ก็ได้ ก็ได้กิน
มันได้กินอยู่
โอ้ยเป็นเรื่องดีครับฝันว่าได้อยู่ได้กินกินสิ่งกินของกินอิ่มนี่ก็ถือว่า
ได้กินได้ข้าว
ได้โชค
กินข้าว
ครับ จั่งใดต่อไปครับเล่าอีกแหน่ครับจักหน่อย
ก็ ก็สิมีส่ำนี้ล่ะ ก็มัน
อืมโอ้ส่ำนี้
มัน แม่น
อ้าวเลขมาแต่ไสบาดนี้ครับพ่อทองลา
เลขก็สิตีเป็นข้าวนี่แหล้ว
ข้าว
แม่น
ข้าว
ครับ
ข้าว ข้าว ข้าวจ้าวนี่มันก็ต้อง คิดว่ามันต้องเป็นเจ็ดนั่นนะ
ข้าวเจ้านี่เจ็ด
เจ้า
แม่น
ครับบ่ได้กินข้าวเหนียวบ่ครับ
บ่ บ่ได้กินข้าวเหนียว
อ๋อซุ
มีแต่ข้าวเจ้า
ซุสมมุติว่าอั่นคันถ้าได้กินข้าวเหนียวนี่แปลเป็นเลขตัวใดครับ
ข้าวเหนียวนี่มันต้องหนึ่งแหล้ว
โอ้ข้าวเหนียวหนึ่ง
แม่น
โอ้นี่ล่ะสิจำไว้บัดห่ามี เอฟ ซี <chuckles> ฝันเกี่ยวนะครับป้าบนทอง
มัดเดียว
ค่ะค่ะ
มีสามดาว
ค่ะ
นี่
คิดว่ามันเข้าอยู่คุงวดนะ กินเห็น ฝันเห็นข้าวเหนียว
ข้าวข้าวเจ้านี่เจ็ดแล้ว
แม่น
อิหยังอีกบาดนี้ครับ
บัดนี้คนผู้ชายนี่
มีแต่
ผู้
ก็ต้อง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายมันต้องเป็นสี่เป็นหกไปซั้นนะ
เป็นสี่เอาสิเอาสี่หรือสิเอาหกครับ
ผู้ชาย เอาทั้งสองตัวนั่นล่ะ
โอ้เอาทั้งสองอีก
แม่น
อืม
เป็นตัวไหนบาทนี่ครับรวมกันแล้ว
ว่าก็สิว่าเจ็ดสี่หกบ่
เจ็ดสี่หก
แม่น
ครับผม เจ็ดสี่หกเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อทองลาจักปีล่ะครับตอนนี้
หกสิบพอดี
อายุหกสิบปีครับ เอฟซี
แม่น
นี่ฝันได้จักมื้อล่ะครับนี่
ฝันคืนก่อน
ขึ้นก่อนครับมื้อนี้วันที่สิบสี่เด้อครับ เอฟ ซี มาตามถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้เนาะครับเนาะเพราะว่าก็อยู่ไกลกันครับ เจ็ดหกสี่
เจ็ดสี่หก
ก็สลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะ
เจ็ดหกสี่พอพอต้องว่าเพิ่นก็ปล่อยไปแล้วว่าหกเจ็ดสี่เนาะ
<laughs> อ่ะหกเจ็ดสี่ครับสองตัวล่ะครับมีตัวไหนแปลให้ เอฟ ซี อีกบ่ครับ
ก็สิเจ็ดหกนี่ละ
เจ็ดหก
แม่น
เจ็ดหกตัดเอาได้นี่
อืม ตัดเอาอยู่หันครับผม
นั่นละอยู่นำกันนะ
อืมได้กินข้าว
ตัดเอาในเจ็ดสี่หก
คิดว่าบ่หนีจากหั้นนะ
ครับได้ครับรถอิหยังไปซื้อไปร่วมงานกับเพิ่น
ย่างไปเลย
โอ้เดินไป
ย่างไป
แม่น
ย่างไปครับ
บ่ได้
เอฟ ซี
บ่ได้ขี่รถ
อืมแต่คนหั้นหลาย
คนหลาย
อืมครับๆๆ
หมู่บ้านหันบ่แม่นหมู่บ้านเจ้าของแม่นบ่
บ่บ่เป็นหมู่บ้านอื่น
มีก็มีแต่ผู้ชายบ่มีแม่หญิง
อืม
มีแต่ผู้ชาย
เป็นหมู่บ้านอื่นบ่ครับ
เป็นหมู่บ้านอื่น
อืม
โอ้สร้างว่าแท้บาด
จักแม่นอยู่ไสก็บ่จักคือกัน
หมู่บ้านผีบ่ฮึ
อาจสิเป็นไปได้
ครับ
เพราะว่ามีแต่ผู้ชายเนาะ
แต่ผู้ชาย
อืม ครับผม
อืม
คนบ่เคยเห็นหน้ากันจักเที่ยดอก
ครับ
บ่มีคนรู้จักกันเลยในงาน
บ่บ่มีคนรู้จักกันเลย
แต่งออกมามีแต่ข้าวจะข้าวเจ้าก็แปลกอยู่เลยเนาะ
โอ้ครับแม่นๆแปลกๆครับ
อืม มีก็มีแต่ผู้ชายบัดนี้ บ่มีแม่หญิง
แม่น
มีหญิงบ่มีห่วมเนาะ
อืม
กินก็นี่ก็เก้าเดะคันถ้าแม่นกิน
อ่าก็แล้วแต่ เอฟ ซีแปลเอาล่ะม่วน
อืม
กินเก่าบ่
ครับกินเก้า
แต่ว่าผู้ฝันนี่มักเก็ดได้ล่ะ
กินเก่า
เจ็ดแล้ว
แม่น
กินเก่า
ข้าวเจ้านี่
แต่บางคนเพิ่นตีผู้ชายนำหาเดะ
ครับ
บางบางบางคนเพิ่นตีชายนำหา
มันก็สิตีแล้วแต่ผู้สิตีผู้สิมักเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันก็มักบ่คือกันคือว่านี่
ครับฝันจั่งใดอีกบาดนี้ครับ
ก็มีส่ำนี่ล่ะ
โอ้มื้อใหม่มาฝันตัวละตัวอื่นบ่ครับมีเลขสองตัวพิเศษบ่
บ่ บ่บ่บ่มีส่ำ
บ่บ่มีส่วนตัวมักแล้วก็คือเจ็ดสี่หก
แม่น
ครับอย่าลืมหมุนเลขหกลงเป็นเลขเก้านำครับเป็นสี่เก้านำเนาะ
ให้ เอฟ ซี บ่นะคะ
สองโตเพิ่นว่าเจ็ดหกเนาะ
ครับเจ็ดหกสองตัวเจ็ดหกให้ตัดเล่น
ค่ะ ตัดเอาเลย
อยู่ในนี้ล่ะครับงวดนี้มีโชคใหญ่แล้วกับพ่อทองลาครับว่าได้กินข้าวกินอาหารการกินมีแต่ของกินดีๆเนาะ
แม่น
อุ้ยคักๆๆๆๆๆกดไลก์กดแชร์เนาะครับเนาะอ้าวป้าบนต้องมีสามดาว
ค่ะ
ถามเลยครับ
ค่ะ
มักนำอยู่บ่ล่ะเลขชุดนี้ป้าบน
ก็บ่มีหยังสิถามค่ะ
ต้องมีสามดาว
มักนำอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ตัดเลนล่ะครับ
ตัดเลนเอาเนาะค่ะเนาะ
กดไลก์กดแชร์กับช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เอาครับขอบคุณครับพ่อทองลา
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคใหญ่รวยๆรวยๆครับผม
ครับ
เอฟ ซี นี่ครับอยู่ตรงหน้าบรรยากาศดีผุนเดินเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเล่า โอ้ยดีหลายอีสานบ้านนาเฮาครับ เอฟ ซี เลขชุดนี้ฝันว่าได้กินเพิ่นก็ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อทองลาสวัสดีครับ
นี่ครับ
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ